สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นะครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งวันนี้นะครับ BM นะครับผม X5 ปี 2009 G70 ดีเซล
ขายเท่าไหร่
ราคาขายอยู่ที่ 999,000 บาท
999,000 บาทนะครับขายนะครับ 999,000 บาทขายนะครับราคานี้
ครับผม ขายใช่ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ขอดาว 10% จัดไฟแนนซ์ 900,000 ก็ตีผ่อนมาเดือนละ 20,000 นะครับเงินเดือนประมาณ
ครับ
40,000 ก็
ครับ
จัดได้เลยคนเดียว
คันนี้นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับช่วงล่างเขาจะเป็นช่วงล่างอาชียะนะครับก็คงบ่งบอกกันอยู่นะครับว่า
ครับ
X-Drive
ครับผม
นะครับ X-Drive เป็นช่วงล่างขับ 4 ที่สามารถคิดเองได้นะครับว่าจะขับ
ครับ ครับ
2 ดีขับ 4 ดี
คิดเองได้แต่พูดเองไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ถ้าพูดเองได้ต้องวิ่งนะ
แต่เขาจะมีเซ็นเซอร์จับ
ครับ
นะครับสภาพท้องถนนนะครับไม่ว่าจะเจอน้ำไม่ว่าจะทางขรุขระไม่ว่าจะทางผิวเรียบเขาจะคิดสั่งการเองว่า
ใช่ครับ ครับ มา
เขาควรจะต้องขับ
ควรจะใช้ แบบไหน
2 หรือ 4 นะ
นะครับ นี่นะครับก็ด้านหน้าที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ ทั้งสูงและต่ำเลยนะ คู่เลย สูงก็โปรเจคเตอร์นะครับต่ำก็โปรเจคเตอร์
อ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นซีนอนนะครับผม สปอตไลท์คู่หน้านะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด
4 จุดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับ มาสีที่เห็นก็จะเป็นสี น้ำตาล น้ำตาลออกเทาๆนะ
บางคนก็เรียกว่าบอลทอง บางคนก็เรียกว่าน้ำตาล
อย่างนั้นก็ได้ครับ ครับ
นะครับมาครับมาครับ
มา
ได้ล้อ17นะครับแม็กเดิมติดรถนะครับ
คันนี้ล้อ 17ครับ
เครื่องนี้เป็นเครื่องฝาขาว6สูบแถวเรียง
ใช่ครับผม
เครื่อง 3,000 นะครับ
ครับ
X-Drive นะครับ 30D
ครับ
นะครับ
ไฟท้ายด้านหลังนะครับ ก็ยังเป็นธรรมดาอยู่เนาะ ตัวนี้ยังไม่เป็น LED
ครับ
นะครับ ยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับผม เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ
มีกล้องหลังไหมครับ
กล้องหลัง
ตัวนี้ให้เซ็นเซอร์ส่วนมากนะครับ
ให้เซ็นเซอร์ ตัวนี้ให้เซ็นเซอร์
BM ผมจะบอกแบบนี้นะครับถ้าไม่ใช่รุ่นใหม่ๆนะเขาไม่ค่อยทำกล้องหลังมา
ครับผม
เขาจะเน้นให้เซ็นเซอร์แล้วก็มันจะขึ้นหน้าจอเป็นรูปรถ
ครับผม ครับ
นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับหน้าหลังก็8จุด
ครับผม ครับผม
นะ
เรามาต่อกัน ดูภายในเลยดีกว่า นะดูภายในเลย
ดูภายใน นะครับคันนี้นะครับหลังคานะครับเป็นหลังคาแก้วเหมือนกัน
ครับ เป็นแก้วเหมือนกัน
แต่น่าจะเปิดซันรูฟได้นะครับผม
คันนี้นะครับ ลายไม้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์วอลนัท นี่เป็นไง
เบอร์วันนั้นนะครับ
ข้อมูลมาเลยนะครับผม
<laughs> ผมชอบมากเลยนะครับเบอร์วันนั้น
คันนี้ก็จะเป็นดีเซลนะครับ เป็นดีเซล
ถือว่าเสียงนี่ครับค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์เขามากครับ
ใช่
เสียง BM เขาจะดังแบบนี้นะครับเครื่องดีเซล
ดีเซลนะ ใช่ใช่ครับ นะครับแล้ว
ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์เขาจริงๆ
ระบบนะครับ ก็เหมือนกันคล้ายๆตัวนี้นะครับ ในสไตล์รถที่เป็น
ครับ
รถขับสี่ต้องบอกอย่างนี้สไตล์รถที่เป็นรถขับสี่ก็คือจะเป็นระบบ ลง ช่วยเรื่องลงเขา
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะไม่เบรกจะไม่ทำงานหนัก
ครับ
นะครับผมเบรกจะไม่ทำงานหนักมากนะครับ ภายในนะครับออปชันอันนี้ต้องเรียนก่อนว่าจะน้อยกว่าคันนู้น
น้อยกว่า
นะ น้อยกว่าพอสมควรเลยนะ
แต่นะครับผมต้องขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับ
ครับ
BM นะครับดูได้จากช่องแอร์ดูได้จากตำแหน่งแอร์ทุกอย่างนะครับเหมือนกันหมด
ครับ ครับ
เขาเพิ่งมาเปลี่ยนช่วงปีล่าสุดเองปี 16-17 นี่นะครับ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าเขาคอนเซ็ปต์เดิมนะครับยึดคอนเซ็ปต์เดิมจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับช่องแอร์ปุ่มกดนะครับต่างๆนะครับยังรักษานะครับ
ครับผม เรียกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ BM เลย
ของเขานะครับ
นะครับ
ตัวนี้เกียร์นะครับก็ประมาณนะครับ8 speed นะ
8 speed เนาะ
ส่วนมาก BM เขาจะใช้8 speed แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า
นะครับ ครับ
นะครับ8 จังหวะแล้วกันที่เขาเรียกนะครับกับเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซล
ครับผม
นะ
คันนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า
ครับ
นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็เบาะก็จะ memory ได้2จุดนะครับ
เปิดอีกนิดนึงก่อนเราจะลงไป
มา นะครับ
อารมณ์เดียวกันแต่แตกต่างแค่ว่าตัวนี้สามารถเปิดได้นะครับ
ใช่ครับ
มันเป็นเปิดได้ครับสลูป่
นี
เขาเป็นหลังคาแก้ว2ชั้น2บานนะครับแล้วก็เปิดสลูปได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมครับบานใหญ่เลยครับคนที่นั่งข้างหลังนะครับก็สามารถนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้สุดนะครับแล้วก็มีม่านด้วยนะครับดึงขึ้นมา กันแดดนะครับ
ครับวันนี้ผมกับพี่หนึ่งนะครับก็ขอจากลากันไป
ครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ